มาอัปเดตบ่อบัวปลาในบ่อบัวกันหน่อยครับ นี่ผมใช้ อาหารเนี่ยออปติมัสนะครับ ก็ซื้อจากเซเว่นนี่แหละโหซื้อมาน่าจะ ประมาณ สามสี่ เดือนแล้วครับ ยัง <laughs> อีกอีกนานฮะ อีกนานกว่าจะหมด เราก็จะให้พอประมาณ อันนี้คือเป็นปลาทองนะครับ น้ำก็ เอ่อเรียกว่าไม่ได้ถือว่าใส มากนะครับ ต้องต้องต้องบอกงี้นะครับ แต่ก็คือเราไม่ใช่ ไม่ได้ใช้อ๊อกซิเจน นะครับ ก็คือปล่อยให้ ตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันธรรมชาติเลยนะครับ ก็จะให้ประมาณหนึ่งนะครับ ปลาทองเนี่ยมันกินเยอะกว่าปลาบอลลูนและปลาหางนกยูงอยู่แล้วนะครับ ซึ่งจริงๆไม่ให้ก็ไม่เป็นไรหรอกเขาก็กินแหน เนี่ยครับ เราจะเห็นว่า ปลาทองเนี่ยมัน ไม่ได้ใสมากนะ แต่ก็มองเห็นกระถางบัวเห็นไหมครับ ก็คือไม่ได้ใสมากเมื่อเทียบกับ ปลาบอลลูนหรือปลาหางนกยูงก็เหตุก็ง่ายๆเลยบางทีอาจจะเป็นมุมแสงด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมมุมแสงเนี่ยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจาก ตัว ปลาพวกนี้มันเล็กกว่า นะครับ พอมันเล็กเนี่ย อึมูลอะไรพวกนี้ของปลามันก็จะน้อยนะครับ มันก็เลยส่งผลทำให้น้ำเนี่ยมันไม่ค่อยขุ่นเท่าไหร่ นะครับ แต่จริงๆฝนมันตกนะครับ แล้วมันอยู่ชายคาพอดีน้ำมันก็จะมี กระเซ็นบ้างอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลยทำให้มันอาจจะไม่ได้ใสซะทีเดียวแต่อยู่ได้นะครับ คืออยู่ได้เลยนะครับ ตรงนี้มันก็จะโดน พระอาทิตย์ส่องอยู่แล้วช่วงเช้า เพราะว่าบ่อตัวนี้ครับ หน้าตัวนี้หันไปทางทิศตะวันออกพอดีเลยนะครับ ก็จะโดนอยู่แล้ว นะครับ เอาผมให้ผิดทางไอ้นี่ให้ตรงนี้ อยู่ตรงนู้นครับสีส้มๆอ่ะนิดนึงแล้วกัน นะครับโหอันนี้ขึ้น สาหร่ายเขียวเลยนะครับเนี่ย นะครับ อันนี้ขึ้นสาหร่ายเขียวเลย นะครับ อ่าอันนี้ อันนี้ก็มีมีบ้างนิดนึงนะครับ ซึ่งซึ่งแต่ใสกว่านะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่นะก็ใสอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวสาหร่ายเขียวอาจจะต้องคอยมาทยอยตากออกนะครับ คือจุลินทรีย์มันเริ่มเกิดมันก็สาหร่ายเขียวมันก็จะทำหน้าที่ในการเกาะ อย่างถ้าสมมุติว่าบ่อใหม่ๆครับ สาหร่ายเขียวๆมันจะยังไม่มี ทีนี้พวกจุลินทรีย์มันจะไม่มีที่อยู่อาศัย นะครับ เหมือนตอนทำบ่อปลาคาร์ฟหรืออะไรเงี้ยต้องรอให้บ่อมันขอบๆมันเขียวๆเราไม่ต้องไปเอาตะไคร่อะไรมันออกนะครับ คือขอบๆมันเขียวๆนะครับ หมายถึงถ้าเป็นบ่อซีเมนต์น่ะ ตัวพวก สิ่งสกปรกอะไรบางทีมันไปจับอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็อีกพวกนั้นมันกินนั่นแหละนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นมาอย่างเงี้ย อาจจะต้อง ตักออกนิดหน่อย นะครับ อันนี้เยอะ อันนี้ อันนี้มีแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ อาจจะมุม มุมแสง เพราะตัวนี้มันสุดหลังคาแล้ว นะครับ สุดหลังคา มันก็มุมแสงก็เข้าเยอะหน่อย พอเหยียบเข้ามาก็จะน้อยลงไป เหยียบเข้ามาก็จะน้อยลงไป นะครับ แต่มาดูกันดีกว่า ตัวนี้ผมก็ไม่ได้ซื้อแพงนะ ปลาบอลลูนน่ะนะครับ เพราะว่าเราดูแล้วถ้าอนาคตเนี่ย ราคามัน มันร่วง เรากำลังพูดถึง อนาคตมันก็จะเหมือนพวกบอนสีอะไรเงี้ย ผมไม่แน่ใจนะครับ บางทีพอราคามันร่วงเนี่ย พอได้รับ มันไม่ได้รับความนิยม แล้ว หรือว่านิยมประมาณหนึ่งกลางๆนะครับ เราก็จะเล่นแบบ เออ ราคาพอรับได้ดีกว่ากลางๆ นะครับ แต่มันก็มีหลายตัวนะที่มัน โอ้สวย <laughs> นะครับ ถ้ามีโอกาสให้ไปดูนะ โอ้บางตัวมันจะสวยจริงๆนะฮะ อย่างไอตัว ตัวขาวนี่ก็สวยนะฮะ เห็นไหมครับ ปลายหางมันจะฟ้าๆหน่อย นะครับ นี่เราก็จะรอดู ดูดูโอ้เริ่มออกสีแล้วนะครับ อู้ นะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอให้โตกว่านี้นิดนึงก็จะเต็มไปหมดเลย นะครับ น่าจะเริ่มแยกนะครับ นี่ตัวขาวนะครับ โอ้โห หางฟ้าๆเลย นะครับ นี่เริ่มตัวเล็กๆเริ่มออกสีนะครับ ไอ้นั่นก็ดำๆหน่อยนะครับ เล็กๆ ปลาก็จิกกินได้ครับ เนี่ยก็จะจิกกินเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นเศษๆ นะครับ กินได้นะครับ โอ้ยนี่กินหมดแล้วเหรอเนี่ย โอ้กินไวเหมือนกันนะ ผมให้ไปเมื่อกี้หมดแล้วนะครับ ถ้าเราให้เยอะมากๆพอมันกินเหลือน้ำจะขุ่นครับ เราก็จะให้พอดีพอดี นะครับ บวกกับ ตัวสาหร่ายมีขี้ตะไคร่ด้วยเนี่ย อาจจะต้องมาคอยๆตักออกนะครับ ตัวแหนก็เริ่มขยาย ค่อนข้างจะเยอะ นี่ตักออกไปไว้ข้างหน้าบ้างแล้วนะครับ ตักออกไปให้ไก่ด้วย หลักๆคือตักไปให้ไก่นั่นแหละ นะครับ ตักเนี่ยไปให้เล้าไก่เลยนะครับ พอมันขยายเยอะๆตักไปให้เล้าไก่ บางทีต้องระมัดระวังตอนตักแล้วติดลูกปลาไปด้วยนะครับ ผมเคยตักแล้วก็เอาไปไว้ในถาด มันดันมีลูกปลาโผล่มาด้วยในถาดนั้นน่ะ แบบใส่น้ำเปล่าลงไปเลยนะครับ ไอ้อันนี้เหมือนจะขาวๆนะ นี่นี่นี่แย่งกินกันสามตัว นะครับ ก็เพลินดีครับ จริงๆแล้วปลาเนี่ยเป็น สัตว์เลี้ยงที่ น่าสนใจนะครับ แล้วก็มี มีสัดส่วนกำไรเนี่ยอาจจะเยอะนะครับ เมื่อเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นๆ คือเรากำลังเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์นะ ไม่เทียบเป็นตัวต่อตัวนะครับ เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าลงทุนเท่านี้ได้กำไรเท่านี้อะไรแบบนี้นะครับ ผมว่า ผมว่าปลาเนี่ยค่อนข้างได้เยอะ เพราะว่าต้นทุนเรื่องของ น้ำแล้วก็อาหารน่ะมันไม่ได้เยอะมาก อันนี้เราพูดถึงว่าเลี้ยงแบบธรรมดามากๆนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงแบบดีๆอันนี้ก็ไม่ชัดไม่แม่ไม่แน่ใจ เพราะพวกนั้นมันจะมีพวกค่าไฟค่าออกซิเจน ตู้ทำชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ มันจะเป็นอย่างนั้นเลยไง ไอ้ระบบระบบนั้นก็จะเริ่มจริงจังแล้วนะครับ แต่ของผมก็จะเน้น เน้นเอาเราเราดูได้ครับ เราอะดูแลได้ ไม่ต้องเยอะมาก พอออกมาก็ขายพอหมดก็ เอาเท่านี้แล้วเดี๋ยวรอใหม่นะครับ เราก็รอเวลา เพราะว่าเราคงจะทำแบบธุรกิจเดียวไม่ได้ หวังพึ่งจากอันทางเดียวอะไรเงี้ยคงไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับ มันต้องมีหลายทางนะครับ มีส่วนตัวอันนึง หรือพนักงานประจำอันนึง มียิบย่อยอะไรอีกนะครับ มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ มาอัปเดตให้ดูนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นแนวทางสำหรับคนที่ สนใจ อยากจะไปลอง เลี้ยงดูบ้าง เผื่อว่าจะเป็นรายได้เสริมนะครับ พวกนี้ก็ดีนะครับ คือมันกำลังอยู่ในช่วงนิยมอยู่นะครับ แต่มันก็จะเริ่มมีชนิดอื่นๆเข้ามาละ เป็นปลาชนิดอื่นๆนะครับ เข้ามาเสริมแซมเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นพวกที่ ใช้พื้นที่น้อยอย่างเงี้ยนะครับ พื้นที่เล็กน้อยปลาหางนกยุงอะไรพวกนี้ก็จะมีนะครับ ผมไปเจอบางอันก็สวยนะ ผมว่าจะไปขยายอยู่นะ ถ้าไปเจอสวยๆก็จะว่าจะซื้ออยู่นะครับ แต่ยังไม่เจอไงนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม อุ้ยนี่สีส้มนะครับ สวัสดีครับ